ปั๊มแบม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 
ดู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 ข้าเลยตัวข้าเลย
ปั๊ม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 เอามือทำมานี่ ทำมือทำมานี่ มือทำมานี่ ตีตีนตีตีน
เออ
เฮ้ย
ทำแค่นเข้ามั่งอย่าจับอย่าจับตา กลัวตาย กลัวตาย ยิบมืออ๋อแล้วลูกยิบมืออ๋อแล้ว
ไม่ใช่เพื่อนเบงกี้นะ นี่พูดตัวเป็นเม็ด
ฮะ
ดูพูดเป็นเม็ด
ขี้ป่าวะ
ไม่ขี้
ฮะ
ไม่ขี้
ไม่ขี้
น้องใครฮอตหมดแล้ววัน พอได้ยังอ่ะ เดี๋ยวอีลงไปเลย
น้า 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 น้องเอเชียนอ่ะน้องโอเชียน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 
เก่งเก่งเก่ง
เก่งแล้วน้องเก่งแล้ว น้องเก่งแล้วว่ายน้ำได้กัน เอาปั๊มแปมปั๊มแปมเอาพอ
น้องพอยังน้องพอยังน้องพอยังไป
ไปใครพอละ ไปใครคน ใครเอาจะสองนิ้วนะ ใครเอาจะสองนิ้วนะ เอาเอาเอา
แม่